วันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันอังคาร ประจำวันที่ 6 มกราคม 2569 เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและความรักของคนที่เกิดวันอังคาร เป็นการทำนายไพ่แบบรวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันอังคาร เป็นไพ่ The Magician กลับหัว จะหมายถึงอาจจะมีการหลอกลวงในการทำงาน อาจจะเป็นการทำงานที่พูดไว้ก่อน แต่ทำจริงไม่ได้ อาจจะได้เจอคนที่พูดเก่งแต่ทำไม่ค่อยเป็น ทำให้งานที่คาดหวังอะไรต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะครับ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันอังคาร ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันอังคารเป็นไพ่ The Lover กลับหัว จะหมายถึงการเงินอาจจะมีปัญหาเนื่องจากการตัดสินใจที่ไม่ดีหรือการไม่เห็นพ้องต้องกันกับเพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้าทางธุรกิจ เกิดความขัดแย้งหรือการสื่อสารที่ไม่ดีทำให้การเงินของคุณไม่มั่นคง และนอกจากนี้ยังหมายถึงโอกาสทางด้านการเงินที่เข้ามาแล้วแต่ไม่ดี ไม่ควรเสี่ยงก็ได้นะครับควรที่จะรอบคอบให้มากกว่านี้เรื่องของการเงินคนที่เกิดวันอังคาร ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคารเป็นไพ่ Wheel of Fortune จะหมายถึงความรัก จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนโชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะคาดไม่ถึง ถ้าถามว่าเปลี่ยนแปลงดีไหมโดยส่วนใหญ่แล้วไพ่ใบนี้จะดี ดังนั้นจึงจะหมายถึงความโชคดีในด้านความรักโชคชะตาได้หมุนให้ความสัมพันธ์ของคุณไปในทางที่ดี ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคาร ในเรื่องการแนะนำของไพ่คนที่เกิดวันอังคาร เป็นไพ่เด็กถือดาบกลับหัว จะหมายถึงให้ควรระมัดระวังในการกระทำที่ไม่รอบคอบและการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่รีบร้อน และควรตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก่อนลงมือทำอะไรก็ตาม ช่วงนี้หากมีการสื่อสารการพูดคุยควรรอและให้เว้นไว้ก่อน ไม่ควรรีบตัดสินใจในเรื่องการสื่อสารในช่วงนี้นะครับของคนที่เกิดวันอังคาร ส่วนในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันอังคาร อาจจะมีปัญหาสุขภาพเนื่องจากความเครียดหรือการที่ไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม การตรวจสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ควรปล่อยปละละเลยไปนะครับ หากกำลังอยู่ในระหว่างวินิจฉัยหรือการรักษาอาจจะได้ผลอย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของการรักษา